สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาบันเทิง
นะคะ อยู่กับแจ๊กกะลีนแล้วก็พี่เต๋าค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะครับเป็นยังไง่บ้างช่วงวันนี้ข่าวบันเทิงเยอะมากเลยอ่ะ
นี ปวดหัวมาก โอ้คอองคอเอาปรากฏการณ์นะ
ช่วงเช้านวัด ถูกออกเพราะกระบอกเยี่ยว
เอาออกแล้วใช่ไหมคะสรุป
ไม่ ไม่ใช่นวัดโดนออกนะ
ค่ะ
หมอที่โทรไปขู่โดนออก
โอ้ตายแล้ว แล้วก็รวมไปถึงดาราปรากฏการณ์คอเอาแล้วก็น้องมินนี่
ผิดไหมผิดไหมคอเอาผิดไหม
โอ้ยปวดหัวมากจริง
แล้วฉันงงอ่ะ12รายชื่ออ่ะ
อ๋อ
มีกะทิ3อ่ะทุกคนงงมาก
จริงงงมากงงไม่รู้เรื่องแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะแต่ว่าถ้าเครียดช่วงนี้มาดูพี่เคนดีกว่าค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่เคนเขาหล่อมากเลยพี่เต๋า
<laughs> ค่ะ ค่ะ เคนธนภัทรเหรอเคน
ไม่ใช่เคนธีรเดชค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดนะคะละครเขาจะได้
ฮะ
on air แล้วนะคะสำหรับ
เหรอคะ
ละครเรื่องรักนิรันดร์จันทราค่ะ
เล่นเป็นแวมไพร์
ใช่คุณผู้ชมนะคะซึ่งละครเรื่องนี้เป็นละคร romantic comedy ค่ะใครหลายคนที่คิดถึงนะคะพี่เคนก็เตรียมดูได้เลยค่ะเพราะตอนนี้เขาติดแฮชแท็กแล้วนะคะ
ค่ะ
ไอ้เต้าแวมไพร์ 2021 อ๋อจะเป็นยังไงไปดูพี่เคนธีรเดชกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
สวัสดีครับเคนครับวันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าแวมไพร์ยุค 2021 เนี่ยเขาจะมีวิธีการเคลื่อนที่ยังไงเพราะว่ายุคนี้แล้วมันไปแบบธรรมดาไม่ได้คือถ้าบินนี่แบบปกติธรรมดาไปเดี๋ยวดูครับว่าแวมไพร์ยุคนี้เนี่ย จะต้องเคลื่อนที่แบบไหนครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแวมไพร์ยุค 2021 เนี่ย เคลื่อนที่ยังไง นี่ต้องไปดูต่อครับว่าในละครเนี่ยความสนุกของเราจะมากน้อยแค่ไหนครับยังไงก็ต้องไปติดตามดูนะครับในรักนิรันดร์จันทรานะครับ เดี๋ยวไปดูว่า ผมเนี่ยจะกัดใครได้บ้างครับบ๊ายบายเจอกันครับ
อุ้ยพี่เต๋า
อะไรคะ
เขาหายตัวมาตรงนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อหนูไม่ต้องไปกลัวแวมไพร์ค่ะ
ทำไมคะ
เขาไม่กินเลือดกระเทย
อุ้ยหนูเป็นกระเทยเหรอคะ
เอาดูเสียงหนูอะค่ะ
ไม่เห็นจะเหมือนเลย
เจ็บไหมครับเวลาบีบเนี่ย
เอาเป็นว่าติดตามดูได้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แต่ว่าเขี้ยวที่เห็นเนี่ยคือที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเขาใส่ใช่ไหมคะแต่ว่าในละครเนี่ยเขาเป็น
ฮะ ฮะ
CG
เออนะคะ
เพราะว่ามันจะคับปาก
ครับปากถ้าเราพวกเราใส่เขี้ยวเนี่ย
ก็ไม่ได้อีก
ผู้หญิงมีหงอกคนนี้คือใคร อ๋อ
ตามสีผมเต่าก็แซวไปเรื่อยเปื่อยรายการสดอะเนาะ
ยิง ตกใจ เอามาที่โต้งภูมิใจนะฮะร่างทรง
ค่ะ ตรงภูมิกับ ตรงบรรจง
คว้ารางวัลนะคุณผู้ชมนะสร้างความสะพรึงพึงเพลิดทุกสาขาทุกสายตานะฮะ
ค่ะ
ส่งผลให้นะร่างทรงนะฮะผลงานการกำกับของโต้งบรรจงเนี่ยนะคะคว้ารางวัลนะฮะ Best of
ที่เกาหลีใช่ไหม
ปูซานนะคะไม่ใช่เอนี่นะแวมไพร์อะไรนะปูซานนะที่มันเป็น Zombie of ปูซานไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ร่างทรง
หลังเข้าฉายสาขาประกวดหลักนี่นะคะปูซาน Choice นะคะที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองปูซาน International นะคะ Festival Fantastic ใช่ไหมคะอุตายห่าแล้ว Film Festival มันจะเอาเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวฉันขออ่านอีกทีหนึ่งนะคะ ปูซาน International Fantastic Film International Fantastic Festival ประจำประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ยัง
นะอีกนิดกูจะไปเกาหลีเหนือแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศความภูมิใจของน้องโต้งกันเลยดีกว่าค่ะ
International Festival ปูซานเป็นดูโลดค่ะ
ค่ะเชิญค่ะค่ะ
สวัสดีทุกคนที่ปูชอนนะครับผมวันนี้ก็ได้รับข่าวดีนะครับว่าได้รับรางวัลที่เทศกาลหนังปูชอนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ มันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับผมนะครับผม ก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น่าจะเหนื่อยและยากที่สุดในชีวิตผมแล้วครับการที่มันได้รับการตอบรับที่ดีก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกคนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะครับที่ประเทศไทยนะครับทั้งทีมถ่ายทำและก็นักแสดงทุกคนที่ทุ่มเทอย่างหนักนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ GDH นะครับที่ Showbox นะครับที่ Northern Cross จอกว้างฟิล์มด้วยครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโปรดิวเซอร์ของผมนะครับคุณนาฮงจินนะครับที่ คอย support ผมตลอดเวลาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ที่สำคัญนะครับคุณนาฮงจินจะบอกผมตลอดเวลาว่า ให้กล้าหาญครับแล้วก็ให้ไปให้สุดทางนะครับผม วันนี้หนังเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ต้องขอบคุณคุณนาฮงจินมากๆเลยนะครับก็หวังว่าชาวเกาหลีจะให้การตอบรับหนังเรื่องนี้ดียิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณมากครับ
นะคะปูซานเคยไปยังปูซาน
นะคะอ่ะ ยังไม่เคยไปค่ะ
เธอไปเกาหลีบ่อยนี่
ใช่เกาหลีเหนือไม่ใช่
ไปหาท่านผู้นำเหรอ
เมานะคะแต่ว่าเมืองไทยต้องรอลุ้นแหละเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันหนักจริงๆเนาะว่าจะได้ดูหรือเปล่าอ่ะมาดูเรื่องราวของสาวสองของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องเบลนะคะเสียงสองสองเสียง
เบลไหนอ๋อเนี่ย
เบลนันทิตา
ลูกสาว
ใช่คุณผู้ชมอย่างที่ทราบนะคะตอนนี้เนี่ยเขาไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะแต่งงานกับ
ไปมีผัวไปญี่ปุ่นอยู่อเมริกา
ถูกต้องชื่อสตีเวนฮิโรชิอิมานุระ
วันประกวดมิสยูนิเวิร์สล่าสุดถือธงชาติไทยเอา
ใช่
โอลิเวียคาโป้ขำกับตาย
คือต้องบอกว่าเบลเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศแต่เขาก็ส่งกำลังใจมาให้โดย เฉพาะคนที่บ้านเกิดเขาที่โคราชค่ะเพื่อสู้กับวิกฤตโควิด
อ๋อใช่
-19 ค่ะ ซึ่งนะคะน้องเบลเนี่ยจัดการส่งทั้งเงินกลับบ้านนะคะ ช่วยทำอาหารแจกคนโคราช หน้าร้านย่าโมไม่เคยขาดสายเลยค่ะ
ถูกต้อง
แล้วเธอก็ได้โพสต์ Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เธอโพสต์แบบนี้ค่ะพี่เต๋า
ว่า
เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เป็นปัญหาใหญ่ในตอนนี้
ฮะ
และยังมีอีกหลายชีวิตที่กำลังลำบาก เบลจึงได้สั่งทำอาหารจากน้องอีสานบ้านสาวเฉิมนะคะ
เออเออ
จำนวน 20 ถุงไม่ใช่ 20 กล่องแล้วเป็นถุงเลยเนี่ย
ค่ะ
คนต่อคิวดูนะคุณผู้ชมไปแจกจ่ายชาวบ้านตามหมู่บ้าน
เออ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 
ขออนุโมทนาบุญกับน้องสาวเฉิมด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังแรงกายแทนเบล
ค่ะ เออ
นำอาหารไปแจกจ่ายให้ด้วยตัวเอง ถึงแม้จะอยู่ไกลนะคะ แต่ก็ยังส่งกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามของ YouTube ของช่องบ้านสาวเฉิมด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะลูกสาวดิฉันน้องเบลนันทิตาเนี่ยนะคะได้ให้สัมภาษณ์สดมาจากลำลูกกานะคะ
ไม่ใช่อเมริกา
อเมริกานะคะ นะคะบอกว่า
ลำลูกกาไก่
ตอนนี้รู้สึกเห็นใจหลายคน
ว่าแต่หนูให้หนูอ่านเอง
ไม่ฉันอ่านดีกว่าเพราะว่าฉันจะเสียงเหมือนน้องเบล
รู้สึกเห็นใจหลายคน
อันนี้ไม่ได้ดูมันจะเหมือนจะกำลังจะขาดใจนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะยังได้ร่วมทำบุญกับนุ่นลำบิดา
หนู ซึ่ง
ลูกสาวอย่าด่าแม่นะลูก
ครอบครัวจึงร่วมกันทำอาหารและน้ำดื่มแจกพยายามจะไม่ได้
เพื่อนเพื่อนรักอยู่สม่ำเสมอเมื่อมีโอกาสไม่ว่าจะเป็น
นี่หนูอ่านถึงนี้แล้ว
ถึงนี้แล้วเหรอข้ามแล้วนะพยายามทำให้ได้อาทิตย์ละ1 ครั้งก็ยังดีดีใจได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนไทยด้วยนะคะ
อ๋อ
นอกจากนี้ยังร่วมกันทำบุญนะคะกับนุ่นรามิดา
เขาเป็นเพื่อนกัน
นะคะเพื่อนรักอยู่อย่างสม่ำเสมอเมื่อมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเตียงคนไข้สำหรับผู้ป่วยโควิด -19 การไถ่ชีวิตโคโยตี้โคกระบือทุกครั้งที่ได้รับทำบุญเจ้าตัวรู้สึกอิ่มเอมนะคะ
เอา เนี่ย ข่าวทำบุญกันข่าวอะไรแล้วพี่เต๋าเนี่ย
ช่วยคนบ้านเดียวกันไม่เขาบอกว่าแม้จะไม่มากไม่มายนะคะเหมือนคนอื่นเขาแต่น้ำใจที่มีต่อคนบ้านเกิดเมืองนอนก็เต็ม 100% อยู่แล้วค่ะ
ใช่นะคะก็ถือว่า
ลูกสาวเคยเล่นหนังด้วยกัน It Get Better
อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้ขอให้มารัก
แต่ขอให้
เล่นกับสลิมไงแล้วพี่ต่ายเพ็ญพักไงแล้วพี่เต๋าเล่นเป็นบทนำเลย
อ๋อ
เล่นเป็นกระเทย
แล้วบทยากมากเลยนะคะก็
อุ้ยไม่มีแคสไม่มีอะไรเลยพอเห็นหน้าปั๊บผ่าน
เลิศแล้วมีฉาก love scene ไหมคะเรื่องนี้
มันมากกว่า love scene
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเธอไม่รู้เหรอ
อะไรอ่ะ
แจ็คซิปไม่รูด
อะไร เอาเป็นว่านะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันหรือถ้าเครียดก็ดูรายการเราแหละเพราะเราไม่มีสาระเลย
ค่ะ นะคะ
อ่ะลาไปแล้วล่ะพี่เต๋า
วันนี้เวลาหมดแล้ว
แล้ววันนี้พี่ณวัฒน์ไลฟ์สดไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจน่าจะไลฟ์อีกเพราะว่าถูกออกเพราะกระบอกเยี่ยวนะคะตอนนี้
แล้วก็บอกเชียร์ยังอยู่ปะ
ยังอยู่มันต้องติดอยู่ตรงนั้นไงเพราะว่าต้องฉี่ไง
หรอ
แกก็ไม่ได้ออกไปไหนไงออกอีกที
แล้วแกไม่เซ็ตผมหน่อยอะ
แจ็คคนเป็นโควิดอีนี่ไม่ได้อยู่ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ร้านทำผม เดี๋ยวรู้ว่าเราจะจ้างคนที่ไปทำผมให้แก
ไปแล้วพี่เต๋า
แจ็คฟีนิกซ์
โอ้โหนั่นชม
ทำเปิดกระโปรงโชว์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โทษถูก